สวัสดีครับ ผม สวัสดีซ่านะครับคอลัมนิสต์หนังสือพิมพ์สปอร์ตพูล รัสตาซ็อกเกอร์นะครับวันนี้กลับมาเจอกันวันพฤหัสบดีที่ 7 เมษายนนะครับเมื่อวานนี้ครับทัศนะ 2 คู่นะครับก็รับทรัพย์กันแบบเต็มอิ่มนะครับทั้งอัลส์บวกกับเบอร์รี่กินเต็มกันทั้ง 2 คู่นะครับวันนี้ครับฟุตบอลยังคงน่าสนใจนะครับผมจะโฟกัสไปที่การวิเคราะห์นะครับ2คู่เป็นฟุตบอลยูโรปาลีกกับโกปารีเบตาดอเรสอย่างละ 1 คู่นะครับก่อนอื่นนะครับขอขอบคุณแล้วก็แนะนำนะครับ LINE @Tiger 999นะครับ LINE @TIGER 999นะครับทางเลือกที่มั่นคงปลอดภัยนะครับครบครันและตอบโจทย์ทุกอย่างที่ท่านต้องการรับรองว่าไม่มีผิดหวังอย่างแน่นอนนะครับฝากไปที่ LINE @Tiger 999เอาไว้ด้วยนะครับวันนี้ครับคู่แรกไปกันที่ฟุตบอลยูโรปาลีกนะครับเดินทางมาถึงรอบก่อนรองชนะเลิศไปกันที่สนามเรดบูลอารีนานะครับเป็นการเจอกันระหว่างแอร์เบไรซิกเปิดบ้านพบกับอตาลันตาคู่นี้กำแพงนะครับเปิดมาให้เจ้าบ้านนะครับเป็นต่อค่อนข้างแพงนะครับ 0.5 และ 0.75 นะครับทั้งที่ความจริงเรื่องของประสบการณ์แล้วก็เกรดบอลไรซิกกับอตาลันตาเนี่ยถือว่าพอฟัดพอเวียนนะครับอย่างไรก็ตามครับยังมีเหตุผลนะครับเนื่องจากทางเจ้าบ้านตอนนี้ของเทรนเนอร์โดเมนิโกเทเดสโกอยู่ในช่วงฟอร์มร้อนแรงเป็นอย่างยิ่งนะครับ10 เกมหลังสุดพวกเขาไร้พ่ายนะครับชนะได้ถึง 7 เกมนะครับแล้วก็แนวรุกตอนนี้การเข้าทำเนี่ยหลากหลายตัวหลักนะครับอย่างดานี่โอโมคริสโตเฟอร์เอ็นคุนคูและอันเดซินวาเล่นกันเข้าขานะครับส่วนนักเตะชุด 2 อย่างพวกเอมิลฟอสเบิร์กโดมินิกโซบอสรายยูซุโพเซนเนี่ยก็สามารถทดแทนแล้วก็เป็นตัวพลิกเกมได้เป็นอย่างนี้นะครับตอนนี้ยิ่งเล่นยิ่งมั่นใจนะครับเจอกับทางอตาลันต้านะครับซึ่งผลงานซีซั่นนี้ตกลงไปอย่างน่าใจหายนะครับเป็นทีมที่หาความแน่นอนลำบากนะครับแนวรุกเนี่ยพอขาดโยซิปอิลิซิตกับดูวาสปาต้าค่อนข้างหวังผลลำบากครับจังหวะการเข้าทำการจบสกอร์เนี่ยดูแล้วไม่เนียนตาแล้วก็หวังผลยากมากกว่าเดิมครับวันนี้ครับมาเยือนทางบอลขาขึ้นนะครับอย่างไรซินะครับซึ่งตอนนี้แกร่งทั่วแผ่นนะครับตำแหน่งอื่นเนี่ยก็เริ่มลงตัวมากขึ้นก็แพ้แบบนี้ครับแม้จะดูว่าแพ้นะครับแต่เชื่อว่าสุดท้ายเป็นของแพงที่น่าซื้อน่าเชียร์นะครับบอกว่าแอร์เบไรซิครับมีโอกาสกลุ่มความได้เปรียบก่อนด้วยการเบียดเอาชนะได้แนะเชียร์บอลต่อเชียร์ทางแอร์เบไรซิกนะครับในคู่นี้ส่วนคู่ต่อมาครับไปกันที่ฟุตบอลโกปารีเบตาดอเรสรอบแบ่งกลุ่มนะครับเป็นการเจอกันระหว่างเดอะสตองเกตทีมลีกโบลิเวียเปิดบ้านพบกับรีเบตัสทีมเยือนจากลีกปารากวัยนะครับคู่นี้ค่อนข้างสูสีนะครับแต่จุดแข็งของทางเดอะสตองเกตครับคือการเล่นในบ้านนะครับกรุงราปาซึ่ง พวกเขาเนี่ยได้เปรียบเรื่องสภาพแวดล้อมครับซึ่งสูงกว่าระดับน้ำทะเลเกือบ 4,000 เมตรตรงนี้ครับทำให้เรื่องของการยืนระยะแล้วก็ระบบหายใจกล้ามเนื้อเนี่ยดีมากกว่านะครับทีมเยือนอาจจะฟอร์มดีนะครับแต่ประสบการณ์เวทีระดับทวีปเนี่ยยังค่อนข้างน้อยแล้วก็อย่างที่เรียนไปนะครับว่ามาเยือนเล่นบนพื้นที่สูงเนี่ยดูแล้วยังไงก็เสียเปรียบก็แพ้คู่นี้ครับเปิดมาให้ที่เดอะสตองเกนนะครับเป็นต่อที่ 0.5 กับ 0.75 ครับดูแล้วบทกันไปมามองว่าเจ้าบ้านครับมีโอกาสประเดิม3แต้มได้ในเชียร์บอลต่อเชียร์ทางเดอะสตองเกนนะครับวันนี้ครับ2คู่คลิปนี้ฟุตบอลคืนวันพฤหัสบดีครับเชียร์บอลต่อเจ้าบ้านเชียร์แอร์เบเรซิกและเชียร์เดอะสตองเกสขอทุกท่านเชียร์บอลแบบมีความสุขนะครับเฮงๆรวยๆไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ